พี่นอ้องเนาะมาพบกับสองบิ๊กฟาร์ฟันแชนแนลสินเก่าสินเคยน้องพี่นอ้องเลยกดรับชมการยินดีกดไลค์กดแชร์ยินดีกดติดตามไปเนาะเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆจากบ่าวเล็กน้อพี่น้องเนาะวันนี้เนาะบ่ะบาวเล็กเก็าบภา,าพบรรยากาศคอยขับยามแรงหลังจากหนึ่งบี๊กเลิกง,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 งานมาละเดินทางกลับห้องนาพี่นอ้องเนาะ,ะเลยว่บาบวันนี้คือว่าบรรยากาศดีพิเศษพี่นอ้นนนนองเนาะดับภาพรวมเลย ก็เลยว่าทัาปกองมาทยภาพบรรยากาศนามเย็น,นหรือว่านามแดงให้เราฟังเอฟซีทุกคน,นี่นอนนี่ก็คือเนาภาบรรยากาศค่อยคำนามเลยนะี่นองเนาะหละังจากนี้พี่เร่องานแลาา้วเดี๋วปเป็นบรรยากาศที่ว่าเย็นสบายพี่นอน บาลีพิคมา เาเล็กจงใจว่าเ,าเอาโลูนไป็านวเาเล็กซด้อลูนึงมาเลยว่าหั ตอนี้แฟนเพื่นมาชมทนพี่น้องทนีน้อง่าเป็นกาศแบบว่าสวยงามในเมื่อนึงเลยและพี่น้องก็ว่าอะไรนะพี่ให้ฝาปัญญาอีดีกว่าน้องพี่น้องเพราะว่าเราเล่กกับ่อยว่าพูดเก่งหรือว่าูดไรของแทวอระมานหานไรพี่น้อเพราะว่าเราเล่กกั เราคุยกเนนะภาษาการกับปกิ่งพี่น้องภาษาอย่างสามภาษาที่มันสามผู้ชมน่าสนใจนะพี่น้องก็พอเข้าใจถ้าร์บาผู้เข้าใจงั้นก็ขออภัยนะพี่น้องเพราะว่า าได้เยว่าพูดอาภาษาลาวกลางภาษาภาษากลางของปราผสมภาษาไทย่า่าจีน Mình